ค่ะทุกคนวันนี้เมล็ดคั่วกลางของเรามาแล้วใช่ไหมคะลุงโนม
ได้ครับ
อ่าจริงๆ ตอนแรกเราเปิดทดลองเปิดไปประมาณสี่วันเนี่ยเรามีแต่กลางค่อนเข้มแต่ทีนี้ลูกค้าถามหาคั่วกลางเยอะมาก เราก็เลยจะมาลองชิมกันถ้าผ่านพรุ่งนี้ก็ค่อยเริ่มขายเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบกาแฟแบบไม่เข้มใช่ไหมคะคั่วกลางปกติแล้วมันจะเป็นรสชาติยังไงต้องอธิบายก่อน
ตัวนี้ที่เรามานะครับ มันจะเป็นกลางค่อนเข้ม จะเป็นไทย blend บราซิลนะครับห้าสิบห้าสิบจะออกเป็นจะมันจะไม่
อ่า
fruity จ๋า มันจะเป็นเปรี้ยวติดเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็ไปทางถั่วคาราเมลครับ
จ้ะ
ทานกับกาแฟดำก็ได้ กาแฟนมก็ได้ครับ ได้ทั้งสอง
เอาเรามาลองชิมอันนี้ด้วยกันก่อน มาชิมเลย
ชิมเลย ชิมเลย
ทานง่ายทานง่ายกว่าอเมริกาโน่กลางค่อนเข้ม อันนี้เราเรียกมันว่าคั่วกลางได้ไหม หรือยังค่อนเข้มอยู่
นะครับอันนี้กลางเลย
เอออันนี้กลางเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันทานง่าย คือบางทีบางคือบางทีอ่ะตอนแรกมันมันเป็นพวก single origin เนี่ยมันจะแบบว่า มันจะราคา บวกอีกนิดนึงเนาะพอมาเป็นแบบเป็นที่เรา
ใช่ครับ
blend มาเนาะอันนี้เรา blend มาระหว่างไทยกับบราซิลปุ๊บเนี่ยมันทานง่ายขึ้น
ใช่
บางคนชอบทานกาแฟที่มันมีรสแบบเขาเรียกว่าอะไร fruity หรอ
ติดเปรี้ยวครับ
เออติดเปรี้ยวนิดๆอะไรเงี้ยก็อร่อยดีเหมือนกันนะคิดว่าไง
ชอบชอบอยู่แล้วผมชอบ
อ่ะเดี๋ยว สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนเร็ว
ชอบคั่วกลางอยู่แล้ว ใช่เพราะผมก็กิน
บางคนเขาถามหาคั่วกลางใช่ไหมล่ะอืม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะ
โอเคอยู่แล้วฮะคั่วกลางชอบอยู่แล้ว
อ่าโอเคอยู่แล้วนะคะ
โอเคเลย แนะนำแนะนำลูกค้ามาลอง
แนะนำเลยใช่ไหม
เราชิมลาเต้สิ
อันนี้เป็นลาเต้นะคะ
เดี๋ยวลูกค้านั่งรอสักครู่นะคะ ลูกค้าเขาโอเค ไม่มีไม่มีรับออเดอร์รอเลยก็ได้ อ่ะอันนี้เป็นเอสเปรสโซ่
ลาเต้ครับตัวนี้
เอาลาเต้เหรอ
ลาเต้ครับ
ทานง่ายอ่ะมันก็ทานง่ายอ่ะ
อืม
ตายแล้วลูกค้าจะไม่ติดคั่วกลางของเราหรอทีเนี้ย
กลางเปรี้ยวเหรอ
พี่เปรมเร็ว เป็นไงพี่เอิร์ธ
ผมชอบกินกลางอยู่แล้ว
ชอบกินคั่วกลางอยู่แล้วเป็นไงมันจะได้กลิ่นนมชัดขึ้นปะ
ใช่
แต่จริงๆถ้าเป็นอเมริกาโน่อร่อยนะ
ใช่ใช่ คั่วกลางอเมริกาโน่
อันนี้คือ
เอส
เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่เป็นไงบ้างคะ
เอฟเอฟมันก็จะมีความแบบ กลมกล่อมอ่ะ หกเป็นบ้านเล่นเลยนี่ที่ช่วยอยู่นี่
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
เพราะว่าเอสเอสของเรามันจะ มันจะนัวกว่า เพราะเอสมัน
อ๋อ
ขึ้นมา S ขึ้นมา S ก็คือมันต้องเข้มแล้วมันก็จะนัวมันจะนัวกว่ากาแฟมันจะนัวกว่าลาเต้
อ๋อ
งั้นเอาเป็นว่าใครที่อยากมาลองชิมนะคะ ก็มาได้นะคะ มีให้เลือกทั้งคั่วกลางคั่วกลางค่อนเข้มแล้วก็มี อะไรคะ อีกหนึ่งทางเลือกของเรา
ตัวนี้จะเป็น เครื่องบดบดบดตัวเมล็ดนอกครับแบบตัวซิงเกิลเป็นพวก เอ ที หรือจะเป็นตัวข้อกลางที่เราเราซื้อมาใช้ให้ลูกค้าได้เลือก
อ่า
ในอนาคตก็จะมีอีกหลาย ๆ ตัวตามมา
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆนะคะสำหรับเมล็ดนอกของเราวันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรารับออเดอร์ก่อนนะจ๊ะโอเค